ผมเคยคิดว่าความจนมันติดตัวมา แต่จริงๆ มันติดอยู่ในความคิดเรา ผมโตมาในครอบครัวธรรมดามากๆครับ พ่อแม่เป็นลูกจ้าง ใช้ชีวิตแบบเดือนชนเดือนมาตลอด ผมได้ยินคำว่าไม่มีเงินตั้งแต่จำความได้ เวลาผมอยากได้อะไร พ่อแม่จะพูดว่า ไม่มีหรอกลูก กรรมเก่าของเรามันเป็นแบบนี้ ตอนนั้นผมเชื่ออย่างสนิทใจว่า ความจนคือกรรมเก่า เหมือนมันเป็นสิ่งที่ฟ้าลิขิตไว้แล้ว ว่าคนอย่างผมไม่มีวันรวยได้ ผมเติบโตมากับความเชื่อแบบนั้นมาตลอด และที่แปลกคือ มันทำให้ผมยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ผมเรียนไม่เก่ง เพราะคิดว่าเรียนไปก็ไม่มีประโยชน์ ผมไม่กล้าฝันใหญ่ เพราะคิดว่าฝันไปก็ได้อยู่ดี ผมทำงานแค่พออยู่พอกิน เพราะคิดว่าชีวิตแบบนี้คือกรรมของเรา แต่แล้ววันหนึ่ง ผมได้เจอกับคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล เขาเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ที่โตมาในบ้านจนยิ่งกว่าผมอีก แต่วันนี้เขากลับมีชีวิตที่ดี มีเงินเก็บ มีเป้าหมาย และมีความสุข ผมถามเขาแบบไม่อายเลยว่า นายทำยังไง ทำไมคนจนเหมือนกัน แต่ชีวิตนายไปไกลขนาดนี้ เขาหัวเราะเบาๆ แล้วพูดคำเดียวว่า เพราะฉันหยุดโทษกรรม แล้วเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรม ผมอึ้ง ผมไม่เข้าใจตอนนั้น เขาหมายถึงอะไร เปลี่ยนพฤติกรรม เขาบอกต่อว่า ความจนมันไม่ได้อยู่ในโชคชะตา แต่มันอยู่ในสิ่งที่เราทำซ้ำทุกวันโดยไม่รู้ตัว ถ้านายยังคิดเหมือนเดิม ใช้เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม นายก็จะอยู่ที่เดิม ประโยคนั้นมันเหมือนมีใครมาตบหัวผมให้ตื่น ผมเริ่มกลับมามองชีวิตตัวเอง ผมตื่นสายเหมือนเดิมทุกวัน ผมบ่นเรื่องเงิน แต่ไม่เคยหาทางเพิ่มมัน ผมอยากรวย แต่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องเงินเลย ผมใช้เวลาว่างไปกับซีรีส์ เกม และการบ่นโชคชะตา ทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมซ้ำๆของความจนที่ผมทำมาตลอดชีวิต ผมเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าผมไม่เปลี่ยนสิ่งที่ผมทำทุกวัน แล้วชีวิตจะเปลี่ยนได้ยังไง วันต่อมาผมเริ่มเปลี่ยนเล็กๆก่อน ผมตื่นเช้าขึ้นหนึ่งชั่วโมง เพื่ออ่านหนังสือเรื่อง mindset และการเงิน ผมเริ่มเก็บเงินเดือนละเล็กน้อย ผมเริ่มจดบันทึกรายรับรายจ่าย ผมเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่ใช้เงินว่า มันจำเป็นไหม แน่นอนครับ มันไม่ได้ง่ายเลย หลายครั้งผมก็อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แต่ผมเตือนตัวเองเสมอว่า ความจนเก่าของเราจะกลับมา ถ้าเรากลับไปมีพฤติกรรมเดิม ผมเริ่มสังเกตคนรอบข้าง บางคนบ่นจนทุกเดือน ทั้งที่รายได้ไม่ได้น้อย แต่สิ่งที่เขาทำทุกเดือนคือ ใช้หมดก่อนคิด เหมือนที่ผมเคยทำ พอได้โบนัสก็เอาไปซื้อของใหญ่เพื่อปลอบใจชีวิต พอหมดก็เริ่มบ่นใหม่ว่ากรรมเก่าอีกแล้ว ผมเริ่มเห็นชัดเลยว่า ความจนไม่ได้สืบทอดทางสายเลือด แต่มันสืบทอดทางพฤติกรรม ถ้าพ่อแม่เราไม่เคยเข้าใจเรื่องเงิน เราก็จะทำเหมือนเขา จนกว่าจะมีใครสักคนหยุดวงจรนั้นแล้วเริ่มเปลี่ยน ผมเลือกจะเป็นคนนั้นของครอบครัวผม ในช่วงแรกที่เริ่มเปลี่ยน ผมเจอแรงต้านจากคนรอบข้างเยอะมาก บางคนบอกว่า อย่าคิดมากทำไปก็เท่านั้นแหละ บางคนหัวเราะว่าจะออมเงินทำไม เงินเดือนแค่นี้ แต่ผมไม่โกรธใครเลย เพราะผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน ผมรู้แล้วว่า ความจนมันเริ่มจากความคิดที่ไม่อยากเปลี่ยน ทุกวันนี้ผมไม่โทษกรรมอีกแล้ว ผมรู้แล้วว่า กรรมเก่าของผมคือพฤติกรรมเดิม และบุญใหม่ของผมคือการลงมือเปลี่ยน ผมเริ่มใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจใหม่ ไม่ว่าผมจะมีรายได้น้อยแค่ไหน ผมจะไม่ใช้มันจนหมด ไม่ว่าผมจะเหนื่อยแค่ไหน ผมจะยังหาความรู้เพิ่มอีกนิด ไม่ว่าผมจะลงอีกกี่ครั้ง ผมจะไม่กลับไปคิดว่าชีวิตนี้มันถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะตอนนี้ผมเชื่ออย่างสุดใจว่า ความจนไม่ได้ถูกสาปไว้ แต่มันถูกสร้างจากสิ่งที่เราทำซ้ำทุกวัน บทสรุปของบทเรียนที่หนึ่ง กรรมเก่าคือสิ่งที่เราเคยทำ พฤติกรรมซ้ำๆคือสิ่งที่เรากำลังทำ ถ้าไม่เปลี่ยนพฤติกรรมวันนี้ วันพรุ่งนี้ก็จะจนเหมือนเดิม แต่ถ้าเริ่มเปลี่ยนแม้เพียงนิดเดียว กรรมใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว บทเรียนที่สอง ผมเคยคิดว่าความจนเกิดจากรายได้น้อย แต่จริงๆ มันเกิดจากนิสัยใช้ก่อนคิด ตอนที่ผมเริ่มทำงานใหม่ๆ ผมมีรายได้น้อยมาก เดือนละหมื่นปลายๆ ที่แทบไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าเดินทาง ทุกสิ้นเดือนผมจะบ่นกับตัวเองว่า เงินไม่พอเพราะรายได้น้อยเกินไป ผมตั้งเป้าว่า ถ้าได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ชีวิตต้องดีขึ้นแน่ แต่พอวันนั้นมาถึง รายได้ผมเพิ่มขึ้นจริงครับ แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยคือ ผมก็ยังไม่มีเหลือเหมือนเดิม มันทำให้ผมเริ่มสงสัยว่า หรือจริงๆ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่รายได้ ผมลองย้อนดูชีวิตตัวเอง ผมพบว่าทุกครั้งที่ได้เงิน ผมจะรู้สึกอยากใช้ทันที ผมคิดว่าเราทำงานเหนื่อยก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง กินดีขึ้น ซื้อของดีขึ้น เที่ยวบ้าง จะได้หายเหนื่อย ผมคิดแบบนั้นทุกเดือน และผลลัพธ์คือ ผมเหนื่อยทุกเดือน และจนทุกเดือน วันหนึ่ง ผมได้ฟังคลิปของนักการเงินคนหนึ่ง เขาพูดคำหนึ่งที่แทงใจมาก คนจนไม่ได้จนเพราะรายได้น้อย แต่จนเพราะเขารีบใช้เงินก่อนจะคิดว่ามันควรไปอยู่ตรงไหน ผมฟังแล้วนิ่งไปเลยครับ เพราะมันตรงกับตัวผมทุกอย่าง ผมเริ่มสังเกตพฤติกรรมของตัวเองเวลามีเงินเข้าบัญชี ทุกครั้งที่เห็นยอดเงินเพิ่มขึ้นในวันเงินเดือนออก สมองผมจะสั่งทันทีว่า ไปกินของดีๆเถอะ ไปซื้อของที่อยากได้สักหน่อย ผมรู้สึกว่าผมสมควรใช้ เพราะผมหามันมาเอง แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมซ้ำๆที่ทำให้ผมจน ผมเริ่มเข้าใจหลักจิตวิทยาง่ายๆอย่างหนึ่ง ว่าเวลาสมองเรารับรู้ว่ามีเงิน มันจะพยายามหาวิธีใช้เงินนั้นเพื่อสร้างความสุขทันที เพราะมันกลัวว่าความสุขจะมาช้า เราเลยใช้โดยไม่คิด เพื่อให้รู้สึกดีตอนนี้ แต่ลืมไปว่า ความรู้สึกดีตอนนี้มันคือผลของความลำบากในอนาคต ผมจำได้ว่ามีอยู่เดือนหนึ่งที่ผมตั้งใจจะเริ่มออม ผมหักเงินออกไว้ตั้งแต่ต้นเดือน สองพัน บาท แต่พอปลายเดือนผมก็ถอนออกมาใช้จนได้ เหตุผลตอนนั้นคือจำเป็นต้องใช้ แต่พอมาคิดทีหลังมันไม่ใช่ความจำเป็นเลยครับ มันคือความอยากที่ปลอมตัวเป็นความจำเป็น ผมเริ่มเข้าใจว่า ถ้าผมยังใช้ก่อนคิด ต่อให้ผมหาได้เดือนละแสนหรือเดือนละล้าน ผมก็จะไม่มีวันรวย ผมเลยเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมด แทนที่จะใช้ก่อนแล้วค่อยออมทีหลัง ผมเริ่มออมก่อนแล้วค่อยใช้ทีหลัง ผมตั้งระบบอัตโนมัติให้ธนาคารหักเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าบัญชีออมทันทีที่เงินเดือนเข้า มันเหมือนการซ่อนเงินจากตัวเอง เพราะผมรู้ว่าถ้าเงินอยู่ในบัญชีเดียวกับที่ใช้จ่าย มันจะหายแน่นอน เดือนแรกที่ทำผมรู้สึกอึดอัดมาก เหมือนถูกบังคับให้ใช้ชีวิตแบบขาด แต่พอผ่านไปเดือนที่ สาม ผมเริ่มชิน และพอเห็นเงินออมมันขยับขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้เลยว่าผมมาถูกทางแล้ว ผมยังจำคำพูดของรุ่นพี่คนหนึ่งได้แม่น เขาบอกผมว่า นายไม่ต้องหาเงินให้เก่งขึ้นหรอก ถ้านายยังใช้เงินเหมือนเดิม ตอนนั้นผมไม่เข้าใจ แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า รายได้เพิ่มมันไม่ช่วยอะไรเลย ถ้านิสัยใช้ก่อนคิดยังอยู่เหมือนเดิม เพราะไม่ว่าเราจะได้เงินมากเท่าไหร่ สมองเราก็จะอัปเกรดความอยากให้เท่ากับรายได้เสมอ ผมเคยเห็นคนมีรายได้เดือนละสองหมื่นจน และคนมีรายได้เดือนละสองแสนก็จนเหมือนกัน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีเงิน แต่เพราะเขาไม่มีระบบความคิดทางการเงินที่ต่างจากเดิม หลังจากผมฝึกออมก่อนใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ผมเริ่มเข้าใจว่า พฤติกรรมซ้ำๆที่ทำให้รวย มันตรงข้ามกับพฤติกรรมที่ทำให้จนอย่างสิ้นเชิง คนจนจะใช้ก่อนแล้วค่อยเหลือถึงจะออม แต่คนรวยจะออมก่อนแล้วค่อยใช้ในส่วนที่เหลือ คนจนจะถามว่า มีเท่าไหร่จะใช้ให้พอได้ยังไง แต่คนรวยจะถามว่า อยากเหลือเท่าไหร่ แล้วถึงจะใช้ได้เท่าไหร่ ผมเริ่มฝึกคิดแบบคนรวย ไม่ใช่แค่พยายามเก็บเงิน แต่พยายามออกแบบนิสัยทางการเงินใหม่ให้ตัวเอง ทุกวันนี้ผมยังไม่ได้รวย แต่ผมมีนิสัยของคนที่กำลังจะรวย ผมใช้เงินทุกบาทด้วยความตั้งใจ ผมไม่รีบใช้ทันทีที่ได้เงิน และที่สำคัญ ผมมีสติทุกครั้งที่เงินออกจากมือ ผมเข้าใจแล้วว่า รายได้มันคือเครื่องมือ แต่พฤติกรรมคือคนบังคับเครื่อง ถ้าเครื่องดีแต่คนบังคับไม่เป็น เครื่องนั้นก็พังอยู่ดี เพราะความจนมันไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มันเกิดจากการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆที่ให้ผลเดิมๆ บทสรุปของบทเรียนที่สอง คนจนไม่ได้จนเพราะรายได้น้อย แต่เพราะไม่เคยคิดก่อนใช้ ถ้าเปลี่ยนจากใช้ก่อนคิดเป็นคิดก่อนใช้ ชีวิตจะเปลี่ยนทันที เพราะเงินไม่เคยหนีใคร เราต่างหากที่ผลักมันออกไปทุกเดือน บทเรียนที่ สาม ผมเริ่มเข้าใจว่า ความจนไม่ใช่ช่วงชีวิต แต่มันคือระบบความคิดที่ถูกฝังไว้ ผมเคยคิดว่า จนคือสถานะชั่วคราว คือช่วงเวลาหนึ่งในชีวิตที่เรากำลังรอให้โชคดีขึ้น แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า จนมันไม่ใช่ช่วงชีวิต แต่มันคือวิธีคิดที่อยู่กับเรามานานจนกลายเป็นนิสัย เพราะต่อให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ ถ้าวิธีคิดยังเหมือนเดิม อีกไม่นาน คุณก็จะกลับไปอยู่ที่เดิม ผมจำได้ว่ามีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมได้เงินโบนัสก้อนโตที่สุดตั้งแต่ทำงานมา มันคือเงินที่ผมรอทั้งปี และคิดว่านี่แหละจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่เพียงไม่ถึงสองเดือน เงินก้อนนั้นก็หายไปหมด ผมยังจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมใช้มันกับอะไรบ้าง ตอนนั้นผมโทษทุกอย่าง เศรษฐกิจไม่ดี ของแพงขึ้น รายจ่ายเยอะ แต่สิ่งเดียวที่ผมไม่เคยโทษคือตัวเอง จนวันหนึ่ง ผมอ่านเจอประโยคในหนังสือเล่มหนึ่งว่า เงินไม่เคยทำให้คนจนหรือคนรวยเปลี่ยน แต่เงินแค่ขยายสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วให้ชัดขึ้น ผมเงียบไปเลยครับ เพราะผมรู้ทันทีว่า เงินก้อนนั้นไม่ได้หายเพราะโชคร้าย แต่มันหายเพราะผมยังคิดแบบคนจน ผมเริ่มมองย้อนกลับไปในชีวิต ตั้งแต่เด็กผมถูกปลูกฝังแนวคิดเรื่องเงินแบบผิดๆมาตลอด ผมได้ยินประโยคแบบนี้บ่อยมาก เงินเป็นของสกปรก อย่าอยากรวยเลย เดี๋ยวลำบาก คนรวยเห็นแก่ตัว ผมไม่รู้เลยว่าคำพูดพวกนั้นมันค่อยๆฝังเข้าไปในใจผม จนผมโตมากลายเป็นคนกลัวเงินโดยไม่รู้ตัว ผมกลัวพูดเรื่องเงิน กลัวถูกมองว่าโลภ ผมรู้สึกผิดทุกครั้งที่พยายามจะหาเพิ่ม และที่แย่ที่สุด ผมรู้สึกว่า ผมไม่คู่ควรกับความมั่งคั่ง มันคือกรอบความคิดคนจนที่ฝังอยู่ในหัวผมมานานมาก จนกระทั่งผมได้เจอคำว่า Money Mindset ครั้งแรก ผมเริ่มศึกษามันอย่างจริงจัง และสิ่งแรกที่ผมได้เรียนรู้คือ เงินจะอยู่กับคนที่เคารพมัน ไม่ใช่คนที่กลัวมัน ผมเริ่มเข้าใจว่าการจะรวยได้มันไม่ได้เริ่มจากการเพิ่มรายได้ แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับเงินก่อน ผมเริ่มเลิกพูดคำว่าไม่มีทางรวยหรอก ผมเริ่มเลิกพูดว่าเงินมันหายาก และเริ่มพูดว่า เดี๋ยวเราจะหาทางสร้างมันให้ได้ ผมเริ่มฝึกตัวเองให้มองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ศัตรู ผมเริ่มคิดว่าเงินไม่ได้ดีหรือเลว มันแค่ขยายสิ่งที่เราเป็น ถ้าเราเป็นคนดี เงินจะช่วยให้เราทำดีได้มากขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีสติ เงินก็แค่ขยายความโง่ของเราออกมา ผมเริ่มสังเกตเห็นความต่างของคนรวยกับคนจนในจุดเล็กๆ คนจนเวลาพูดถึงเงินจะพูดด้วยอารมณ์กลัว กลัวไม่พอ กลัวหมด กลัวเสีย แต่คนรวยพูดถึงเงินด้วยความเข้าใจ ถ้าเสียจะได้เรียนรู้ ถ้าไม่พอก็สร้างเพิ่มได้ ถ้าล้มก็เริ่มใหม่ได้เสมอ มันทำให้ผมรู้ว่าความจนจริงๆ มันไม่ได้อยู่ในบัญชี แต่มันอยู่ในระบบคิดที่เราถูกโปรแกรมมาตลอดชีวิต ผมเริ่มฝึกเปลี่ยนระบบคิดตัวเองใหม่ จากกลัวเสียเป็นกล้าสร้าง จากเงินหมดแล้วทำไงดี เป็นจะสร้างให้มันงอกยังไงดี จากชีวิตยากเพราะไม่มีเงิน เป็นไม่มีเงินเพราะไม่เคยจัดการชีวิต ผมเริ่มเข้าใจว่าถ้าอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ต้องเริ่มจากระบบคิด เหมือนคอมพิวเตอร์ ถ้าระบบข้างในมันเสีย ต่อให้เปลี่ยนจอใหม่ มันก็ยังพัง ชีวิตคนก็เหมือนกันครับ ถ้าความคิดเกี่ยวกับเงินยังพัง ต่อให้ได้งานใหม่ รายได้ดีแค่ไหน สุดท้ายก็กลับมาจนเหมือนเดิม ผมเคยเป็นแบบนั้นมาหลายรอบ พอได้เงินก้อนใหญ่ ผมดีใจ แต่สุดท้ายก็กลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์ เพราะผมไม่เคยเปลี่ยนโปรแกรมความคิดของตัวเองเลย วันนี้ผมไม่ได้กลัวความจนอีกต่อไป เพราะผมรู้ว่ามันไม่ได้ติดตัวมา มันแค่ติดอยู่ในหัว และถ้าเปลี่ยนวิธีคิดได้ ความจนก็แค่เรื่องชั่วคราว ทุกวันนี้ผมมีระบบความคิดใหม่ที่ผมยึดไว้เสมอ เงินคือเครื่องมือ ใช้มันให้สร้างค่าไม่ใช่ซื้อค่า ความกลัวคือสัญญาณของการเติบโต ถ้ากลัวการลงทุน แสดงว่ายังมีอะไรให้เรียนรู้ รายได้สะท้อนความรู้ไม่ใช่โชค ถ้าอยากได้มากต้องรู้มาก ผมไม่ได้รวยทันทีจากคิดแบบนี้ แต่ผมเริ่มเห็นทาง ผมเริ่มเข้าใจว่าความมั่งคั่งเริ่มจากภายใน และถ้าใจเรามีระบบที่คิดถูก เงินจะค่อยๆไหลเข้ามาเอง บทสรุปของบทเรียนที่ สาม ความจนไม่ใช่ช่วงชีวิต แต่มันคือระบบความคิด ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิด เงินเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิด เงินเท่าไหร่ก็จะงอก บทเรียนที่ สี่ ผมเริ่มเห็นว่า คนจนซ้ำเพราะใช้เวลาไปกับการเอาตัวรอดแทนที่จะสร้างอนาคต ช่วงหนึ่งของชีวิต ผมรู้สึกว่า ผมเหนื่อยแทบตาย แต่ไม่ไปไหนเลย ผมทำงานหนักทุกวัน ทำโอทีเกือบทุกคืน ผมขยันสุดๆ เท่าที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ แต่ทุกสิ้นเดือน ผมก็กลับมาที่เดิม เหนื่อยเหมือนเดิม เงินหมดเหมือนเดิม จนผมเริ่มถามตัวเองว่า เรากำลังขยันอยู่ในที่ที่พาเราไปไหนได้ไหม วันหนึ่ง ผมได้คุยกับรุ่นพี่ที่ผมเคารพมาก เขาเป็นคนที่เริ่มจากศูนย์เหมือนผม แต่วันนี้เขามีทั้งธุรกิจและอิสระทางการเงิน ผมถามเขาแบบตรงๆว่า พี่ทำยังไงถึงรวยได้ ทั้งที่เราก็ขยันพอๆกัน เขายิ้มแล้วพูดกับผมช้าๆว่า เพราะน้องเอาพลังทั้งหมดไปใช้กับการอยู่รอด แต่พี่เอาพลังไปใช้กับการสร้างอนาคต ผมฟังแล้วนิ่งไปเลยครับ มันเหมือนโดนเปิดไฟในห้องมืดที่อยู่มานาน เขาอธิบายต่อว่า คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะ พวกเขาขยันมาก แต่ปัญหาคือ เขาขยันในสิ่งที่ไม่พาไปข้างหน้า ผมเริ่มย้อนดูตัวเอง ผมขยันทำงานเพื่อให้ได้เงินเดือน แต่ไม่เคยใช้เวลาสักนิดเรียนรู้เรื่องการเงิน ผมขยันแก้ปัญหาวันนี้ แต่ไม่เคยคิดวางแผนพรุ่งนี้ ผมขยันหา แต่ไม่เคยขยันเก็บ ขยันทำแต่ไม่เคยขยันคิด ผมเข้าใจเลยว่า ความจนมันอยู่ในวงจรที่ชื่อว่า อยู่รอด หมด เริ่มใหม่ อยู่รอด หมด เริ่มใหม่ ผมอยู่ในวงจรนั้นมานานมาก เหมือนวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง ไม่ว่าขยันแค่ไหนก็ยังที่เดิม วันหนึ่ง ผมตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่เคยทำ ผมหยุด หยุดคิดแค่เรื่องอยู่รอด แล้วหันมาคิดว่า จะสร้างอนาคตยังไงดี ผมเริ่มถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้พาเราไปไหนในอีก ห้า ปีข้างหน้า ถ้าเราหยุดทำงานวันนี้เรายังมีรายได้ไหม เราใช้เวลาทุกวันไปกับสิ่งที่เติบโตหรือแค่ซ้ำ คำถามพวกนี้มันทำให้ผมรู้สึกกลัว แต่กลัวในทางที่ดี เพราะมันทำให้ผมรู้ว่า ผมกำลังใช้ชีวิตแบบผิดทิศ ผมเริ่มหาความรู้เรื่องการลงทุน เริ่มสร้างรายได้เสริมจากสิ่งที่ผมถนัด เริ่มศึกษาการใช้เวลาให้มีคุณค่า ผมเลิกใช้เวลาหลังเลิกงานไปกับการบ่นหรือดูซีรีส์ทั้งคืน ผมหันมาดูคอร์สออนไลน์แทน อ่านหนังสือแทน เขียนบันทึกการเงินของตัวเองแทน ช่วงแรก ๆ มันเหนื่อยมากครับ เพราะสมองเราชินกับการทำงานเพื่อวันนี้ มันต่อต้านทุกครั้งที่ผมพยายามเปลี่ยน แต่พอทำไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ผมเริ่มมีเงินเก็บ เริ่มมีความรู้ เริ่มมีโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามา เพราะผมมีทักษะใหม่ และสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเริ่มมีเวลา เพราะพอเรามีระบบการเงินที่ดี มีรายได้มากกว่ารายจ่าย เราจะเริ่มมีเวลา และเวลาคือสิ่งที่คนจนไม่มี คนจนใช้เวลาทั้งชีวิตแลกเงิน แต่คนรวยใช้เงินซื้อเวลา และใช้เวลานั้นสร้างสิ่งใหม่ ผมเคยคิดว่า คนรวยขยันน้อยกว่าคนจน แต่ความจริงตรงกันข้ามเลยครับ คนรวยขยันมากกว่า แต่เขาขยันในสิ่งที่สำคัญกว่า เขาขยันวางระบบ ขยันเรียนรู้ ขยันสร้างมูลค่าเพิ่ม ขยันคิดระยะยาว ในขณะที่ผม ขยันแค่ทำงานวันต่อวัน โดยไม่รู้ว่ามันจะพาไปไหน ผมเลยเริ่มเปลี่ยน จากการใช้ชีวิตเพื่ออยู่รอด มาใช้ชีวิตเพื่อเติบโต ผมเริ่มวางเป้าหมายระยะยาว เริ่มคิดถึงการสร้าง passive income เริ่มมองเงินไม่ใช่แค่รายได้ แต่เป็นเครื่องมือในการต่อยอด ทุกวันนี้ผมยังทำงานเหมือนเดิม มีเรื่องให้เหนื่อยเหมือนเดิม แต่ผมไม่รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะทุกแรงที่ผมใช้มันพาผมไปข้างหน้า ไม่ใช่แค่วนอยู่กับที่ ผมเข้าใจแล้วว่า ความจนซ้ำๆ มันเกิดจากการใช้ชีวิตวนอยู่ในโหมดเอาตัวรอด คนที่หลุดจากวงจรนั้นได้ ต้องกล้าเปลี่ยนจากทำเพราะต้องทำ เป็นทำเพราะมันจะพาเราไปข้างหน้า บทสรุปของบทเรียนที่ สี่ คนจนพยายามเอาตัวรอด แต่คนรวยพยายามสร้างอนาคต เพราะถ้าเราใช้เวลาทั้งชีวิตแค่เพื่อวันนี้ วันพรุ่งนี้จะไม่มีอะไรเหลือให้เราเลย บทเรียนที่ ห้า วันที่ผมเข้าใจว่า ความรวยไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของพฤติกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้นเอง ครั้งหนึ่ง ผมเคยเชื่อว่า บางคนเกิดมารวยเพราะโชคดี บางคนมีบ้านดี พ่อแม่ดี โอกาสดี ส่วนผมไม่มีอะไรเลย ผมเคยบอกตัวเองแบบนั้นเพื่อปลอบใจว่า เราทำดีที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้ผมไม่พูดแบบนั้นอีกแล้ว เพราะผมรู้แล้วว่า ความรวยไม่ใช่โชค แต่มันคือระบบพฤติกรรมที่คนสร้างขึ้นด้วยตัวเอง ผมเริ่มเห็นชัดจากตัวเองนี่แหละ ตอนผมยังคิดแบบคนจน ผมทำแบบคนจน พอผมเริ่มคิดแบบคนรวย ผมก็เริ่มทำแบบคนรวย และพอทำซ้ำพอ ผลลัพธ์มันก็เปลี่ยนจริง ๆ ทุกอย่างมันเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ที่ผมเปลี่ยนในแต่ละวัน ผมเคยใช้เงินทันทีที่ได้เงิน ตอนนี้ผมเก็บก่อนใช้เป็นอัตโนมัติ ผมเคยรอให้โอกาสมาหา ตอนนี้ผมสร้างโอกาสเองด้วยการเรียนรู้ ผมเคยคิดว่าความมั่นคงคือมีงานดีๆ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า ความมั่นคงจริงๆ คือการมีทักษะที่ทำให้เราอยู่รอดได้ทุกที่ ผมเคยคิดว่าเงินคือสิ่งที่ต้องหา แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า เงินคือสิ่งที่ต้องบริหาร ผมเริ่มเข้าใจสิ่งที่คนรวยทำแตกต่างจากคนทั่วไป คนจนมักจะรอให้พร้อมก่อนลงมือ แต่คนรวยลงมือก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง คนจนกลัวพลาดจนไม่เริ่ม แต่คนรวยพลาดได้ เพราะเขารู้ว่าพลาดคือบทเรียน คนจนมองว่าเงินมีไว้ใช้ แต่คนรวยมองว่าเงินมีไว้สร้างต่อ ผมเคยกลัวการลงทุนมาก เพราะผมคิดว่ามันคือความเสี่ยง แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า ความเสี่ยงจริง ๆ คือการไม่ลงทุนเลย ผมเคยกลัวเริ่มใหม่ เพราะกลัวเสียเวลา แต่วันนี้ผมรู้ว่า เวลามันจะเสียอยู่ดี ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ ผมเริ่มเปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นระบบใหม่ในชีวิต ผมตั้งเป้าระยะสั้นเพื่อให้เห็นผลลัพธ์เร็ว และตั้งเป้าระยะยาวเพื่อไม่ให้หลงทาง ผมแบ่งเวลาแต่ละวันเป็น สาม ส่วน หนึ่ง. ส่วนที่ใช้ทำงานหาเงิน สอง. ส่วนที่ใช้เรียนรู้เพื่อเติบโต และ สาม. ส่วนที่ใช้ดูแลร่างกายและจิตใจ ผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยครับว่า คนที่ไม่ดูแลตัวเองจะไม่มีวันรวยจริง ๆ เพราะสุดท้ายเงินมากแค่ไหนก็ไม่มีค่า ถ้าเราไม่มีพลังจะใช้มัน ผมเริ่มดูแลตัวเองดีขึ้น เริ่มมีสมาธิ เวลาคิดเรื่องเงินก็ไม่เรียบร้อน ผมเริ่มมองทุกบาทที่จ่ายออกไป ว่ามันทำหน้าที่อะไรในชีวิตผม เงินที่ออกจากมือผมต้องทำงานเสมอ ไม่ว่าจะซื้อประสบการณ์ ซื้อความรู้ หรือสร้างผลตอบแทนระยะยาว วันหนึ่ง ผมได้เจอกับตัวเองในกระจก แล้วถามว่า ตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับคำว่าจนที่เคยกลัว ผมยิ้มครับ เพราะผมไม่กลัวมันอีกแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมรวยหรือยัง แต่ผมรู้ว่าผมไม่จนเหมือนเมื่อก่อนแน่นอน เพราะผมเลิกทำพฤติกรรมซ้ำๆที่พาผมกลับไปจุดเดิม ผมเลิกใช้เงินแบบไม่คิด เลิกทำงานแบบไม่มีเป้าหมาย เลิกโทษโชคชะตา และเลิกรอปาฏิหาริย์ ผมแทนที่สิ่งเหล่านั้นด้วยพฤติกรรมใหม่ที่สร้างผลลัพธ์ใหม่ และทุกครั้งที่ผมเห็นผลเล็กๆเกิดขึ้น ผมจะยิ่งเชื่อมากขึ้นว่า โชคดีที่สุดของผม คือวันที่ผมเริ่มลงมือเปลี่ยนตัวเอง ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ความมั่งคั่งไม่ใช่จุดหมาย แต่มันคือผลข้างเคียงของวินัยและพฤติกรรมที่ถูกต้อง ถ้าเราตื่นมาทำสิ่งเดิมทุกวัน เราก็จะได้ชีวิตเดิม แต่ถ้าเรากล้าทำสิ่งใหม่ซ้ำๆทุกวัน ชีวิตเราก็จะเริ่มเปลี่ยนอย่างที่ไม่เคยคิดว่าเป็นได้ ทุกวันนี้ผมไม่ได้วัดตัวเองจากเงินในบัญชีอีกต่อไป แต่ผมวัดจากนิสัยทางการเงินที่ผมสร้างได้ ผมไม่ได้ถามว่ามีเท่าไหร่ แต่ถามว่าพฤติกรรมวันนี้จะพาผมไปไหนในปีหน้า ผมไม่ได้กลัวความจนอีกแล้ว เพราะผมรู้ว่าต่อให้เงินหมด พฤติกรรมใหม่ที่ผมสร้างไว้จะพาผมกลับมาได้เสมอ บทสรุปของบทเรียนที่ ห้า ความรวยไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือผลลัพธ์ของพฤติกรรมใหม่ที่เราสร้างซ้ำทุกวัน ความจนคือวงจรของพฤติกรรมเดิมๆ แต่ความมั่งคั่งคือวงจรของการลงมือใหม่อย่างมีสติและวินัย